สวัสดีครับ เด็กๆ เจอกับคุณครูเฟิร์สอีกแล้วนะครับ เจอกับคุณครูเฟิร์สแบบนี้แสดงว่าเด็กๆกำลังจะได้สนุกสนานกับกิจกรรมคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูเฟิร์สมีการ์ตูนจากพี่ไอทีมาฝากนะครับ เป็นการ์ตูนเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับ ถ้าวันนี้เด็กๆพร้อมแล้วไปชมกันเลย
น้องๆ คงจะคุ้นเคยกับเทคโนโลยีต่างๆ กันนะครับ เทคโนโลยีมีความหมายคือ ทักษะ ความรู้ที่นำเอาวิธีการต่างๆ ทางวิทยาศาสตร์ มาสร้างเป็นเครื่องมือ ที่เป็นประโยชน์เพื่ออำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันของเรา น้องๆ ครับ วันนี้พี่ไอทีจะพามารู้จักกับอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆ กันนะครับ น้องๆ หลายคนคงจะเคยได้มีโอกาสใช้ประโยชน์จากเครื่องมืออุปกรณ์เหล่านี้กันแน่ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ วิทยุ โทรทัศน์ กล้องดิจิตอล หรือแม้แต่โทรศัพท์มือถือ สิ่งเหล่านี้ล้วนมีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันของเราทั้งนั้น แต่เพื่อที่เราจะได้ใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าและก็ถูกต้องเหมาะสม เดี๋ยวพี่ไอทีจะพาน้องๆ ไปรู้จักอุปกรณ์เหล่านี้ และรู้จักประโยชน์กันนะครับ คุ้นหน้าคุ้นตากับสิ่งนี้กันหรือเปล่าเอ่ย นั่นก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นเองครับ
สวัสดีครับน้องๆ
พี่คอมพิวเตอร์มีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ เราใช้เพื่อทำงานเอกสารต่างๆ ใช้ดูหนัง ฟังเพลง หรือเล่นเกมก็ได้
แล้วที่สำคัญน้องๆ ยังสามารถใช้เพื่อหาข้อมูลที่น่ารู้ต่างๆ ได้จากอินเทอร์เน็ตอีกด้วย ที่คอมพิวเตอร์สามารถทำให้ชีวิตประจำวันของน้องๆ สะดวกสบายมากขึ้นใช่ไหมครับ
พี่ไอทีเห็นด้วยครับ พี่คอมพิวเตอร์ ต่อมาครับน้องๆ พี่วิทยุนั่นเอง
พี่วิทยุสามารถทำประโยชน์ได้หลายอย่างเลยนะครับ ทั้งใช้ฟังเพลงเพื่อความเพลิดเพลิน หรือว่าจะฟังข่าวสาร เหตุการณ์ต่างๆ ก็สามารถทำได้นะครับ
พี่ไอทีก็เคยเปิดวิทยุรับฟังข่าวสารอยู่บ่อยๆ เลย
นั่นแน่ ลืมโทรทัศน์หรือเปล่า พี่โทรทัศน์ก็ใช้ดูและรับฟังข่าวสารต่างๆ ได้เหมือนกันนะครับ หรือจะเป็นการดูเพื่อความบันเทิงต่างๆ อย่างเช่นการ์ตูน รายการสอนภาษา สารคดีก็ทำได้นะครับ
แล้วอุปกรณ์ที่เราใช้ถ่ายภาพล่ะครับน้องๆ ทราบกันไหมครับว่าคืออะไร เราเชิญเข้ามาเลยดีกว่า พี่กล้องดิจิตอลนั่นเอง
สวัสดีค่ะ พี่ทำประโยชน์ได้หลายอย่างเลย ทั้งใช้ถ่ายภาพ ทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว แล้วก็ยังสามารถบันทึกเสียงได้ด้วยนะคะ แล้วถ้าน้องๆ ต้องการที่จะลบภาพ ก็สามารถทำได้ทันทีเลยด้วย
น้องๆครับ และสิ่งสุดท้ายที่เราจะมาทำความรู้จักกันก็คือ
พี่โทรศัพท์มือถือเองครับ พี่เป็นเครื่องมือสื่อสารที่สามารถใช้ประโยชน์ในการพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคนอื่นๆ หรือว่าจะเป็นการถ่ายภาพ หรือบันทึกเสียง พี่ก็ทำได้ นอกจากนี้พี่ยังสามารถใช้เพื่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก็ได้ด้วยนะครับ พี่เป็นเครื่องมือสื่อสารที่สามารถใช้ประโยชน์ในการพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคนอื่นๆ หรือว่าจะเป็นการถ่ายภาพ หรือบันทึกเสียง พี่ก็ทำได้ นอกจากนี้พี่ยังสามารถใช้เพื่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก็ได้ด้วยนะครับ
ทั้งพี่คอมพิวเตอร์ พี่วิทยุ พี่โทรทัศน์ พี่กล้องดิจิตอล และพี่โทรศัพท์มือถือ นับว่าเป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศที่เราพบได้ทั่วไป ซึ่งต่างก็มีประโยชน์กับชีวิตประจำวันของเราอย่างมาก ช่วยอำนวยความสะดวกให้พี่ไอทีและน้องๆ อย่างมากเลยทีเดียวครับ
เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยการ์ตูนจากพี่ไอทีสนุกไหมลูก <laughs> เดี๋ยวคุณครูจะสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ เทคโนโลยีหมายถึงนะครับทักษะความรู้นะครับมาสร้างเป็นเครื่องมือ เพื่ออำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับ เด็กๆนะครับหลายคนนะครับคงเคยได้ใช้อุปกรณ์นะครับเหล่านี้กันบ้างแล้วนะครับ วันนี้ครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียน5อย่างนะลูกนะว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับวิทยุนะครับโทรทัศน์ กล้องถ่ายภาพแล้วก็โทรศัพท์มือถือนะครับ5อย่างนะครับวันนี้ นะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับครูขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าบ๊ายบาย